แล้วป่ะสมมติว่าพี่เปิดแล้วพี่ทำลูกลายลง พี่ยิงต่อได้เลยเพราะพี่ทำลูกลงไปแล้ว ลูกหนึ่งส่วนแกก็ต้องแทงลูกสีไปโดยปริยายใครลูกตัวเองหมดก่อนก็ชนะลูกสุดท้ายที่ต้องเก็บคือลูกดำเหมือนกัน
อืม แต่มันไม่ลงหรอก
เนี่ยเธอก็เล็งให้โดนเนี่ย ให้ลงรูไม่เป็นไรอันนี้สมมตินะ ทำมืองี้อย่าเอามือ ทำมือเป็นป่องๆนะป่องๆอ่ะทำจากนี้ก่อนทำงี้ก่อน งี้ ทำแค่มันเป็นเงี้ยงมออกมาอย่างงี้ เอานิ้วโป้งมาปิด เออ
เนี่ย
เออ
โอ้ย
ลงเถอะ
ว้าย ว้าย
ยิงต่อลูกลาย
จะขอรวมคำว่า
ก็ยังยิงแบบ
ต้องยิงข้างๆใช่
ทางนี้ใช่ หรือยิงนี้ก็ได้แล้วแต่
อยากแหะ
นี้น่าจะง่าย
ทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย จะขอมันคืน
ไม่ลง ยากโอ้จะทำ
ใครที่เคย
ถ้าลูกดำลงก่อนคือจบเกมเลยคือแพ้
ผ่านเข้ามา มันแบบฟาวยิ่งใช่
เรายิง
ยิ่งกว่าฟาวอ่ะไม่ได้ทำ
ยิงได้ยิงมั่วได้ นี่ลูกนี้เลยได้
คือละ เอา
ไปเย็นเอาใหม่ดิดีๆทำดีตั้งใจ
ไม่ เอาแล้ว
ดีๆอยากเห็น
ทำไงอ่ะ
ทำมือป่องขึ้นมา บ้านที่นี่ ค่อยๆช้าๆใจเย็น
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เอาเรื่องนี้ มันฝึกสมาธิ
ยากแหะ ที่เธอให้
ค่อยๆอย่าเพิ่งรีบให้มันให้เราลองแค่อย่างเงี้ยยกเงี้ยให้ลองอย่างเงี้ยสักทีแต่อย่าเพิ่งโดนนะใช่ใช่จับ ตอนนี้ไม้มันเอียงอ่ะ
ไม่เอา
ตอนนี้ไม้แกเป็นเงี้ยไม้แกเป็นเงี้ย เออ
เล่นเถอะ มาวิพี่นัน อะไร
เอาเบลถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วพี่เบลถ่ายอะไรบ้างอะ
มันคือถ่ายยังไงอะ
เอาเหรอห้ามบอกอ่ะ
อ๋อโอเคจบ พอ
อะไรนะ
ตาแกยิงลูกอะไรวะลูกอะไรเหรอ พี่ยิงลูกสีใช่ไหม